นั่งด้วยความรู้สึกตัว คลิปบรรยายบรรยายวันนี้พวกเราจะ มาปฏิบัติร่วมกันอาจารย์จะใช้เสียงนำจิตให้ทุกคนได้ปฏิบัติ แล้วก็ค่อยๆหมั่นสังเกตสภาวะตามที่อาจารย์นำเสียงไป โจทย์วันนี้ เราจะฝึกสติตื่นขึ้นมา แล้วจะให้จิตที่ตื่นขึ้นมานั้นสังเกตจิตที่ไหล จิตที่เคลื่อนออกจากฐาน ถ้าคนไหนยังเข้าฐานไม่ได้ก็ให้รู้ทันแล้วก็กลับมาที่ฐานก่อน ทำการบ้านข้อหนึ่ง สอง สามของอาจารย์ไปก่อนจนสติมันตื่นขึ้นมา เพราะฉะนั้นนั่งสบายๆก่อนนะปรับตัวเองก่อน ถ้าใดที่นั่งสบายๆนั่งสะดวกพออาจารย์พูดคำว่าสบายๆหลายคนเครียดขึ้นมาทันทีเพราะจะทำให้สบาย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่สบายก็รู้ว่าไม่สบายขณะที่รู้ทัน แล้วก็กลับมาที่ฐานนะจิตเริ่มคลายแล้วเพราะว่าถ้าเราไปตึงจะทำยังไงเนาะอยากให้สบาย เพราะตัณหาเกิดขึ้นแล้วเราก็จะไปทำกรรมเราจะทำบีบบังคับให้มันสงบให้มันสบาย คราวนี้ให้รู้ทันเอาตรงที่รู้ทันแล้วกลับมาที่ฐานเนี่ย ตัวสติปัฏฐานสี่จะเป็นตัวปรับทุกๆอย่าง คนไหนที่เป็นคนเผลอง่ายคนหลงง่ายคนจมกับอารมณ์ คนโกรธโลภหลงง่าย คนไหนที่ติดเพ่งมานานจมกับอารมณ์มานานชอบบังคับจิต จะเพ่งนานจะเป็นคนหลงมานาน เป็นคนโกรธโลภหลงคนนิสัยไม่ดีเป็นคนอะไรก็แล้วแต่ตัวสติปัฏฐานจะเป็นตัวปรับทุกอย่างเลย วิเศษที่สุดเนี่ยตรงที่รู้ทันตรงที่รู้ทันนี่คือสติละ แล้วกลับมาที่ฐานแล้วเห็นวิหารธรรมจิตเป็นคนรู้เนี่ยมันจะปรับเลยสติปัฏฐานสี่ถ้าโกรธโลภหลงหรือเพ่งหรือควบคุมอยู่พอรู้ทันปุ๊บจิตออกมาแล้วมีสติแล้วกลับมาที่ฐานเป็นสติปัฏฐานสี่ แค่รู้อย่างเดียวไม่พอนะพอรู้อย่างเดียวจิตยังสามารถเคลื่อนได้อีก แต่พอรู้แล้วนำจิตกลับมาที่ฐานฝึกให้จิตนั้นนะเป็นสติปัฏฐานสี่ เราจะฝึกสติปัฏฐานสี่ขึ้นมาเพื่อเป็นที่ตั้งของจิตในการรับรู้อารมณ์ทั้งหลาย เมื่อจิตมีฐานที่ตั้งในการรับรู้อารมณ์ตอนนี้จิตจะไม่หิวอารมณ์ละ ต่อไปเมื่อสติตัวจริงเกิดจิตจะตั้งมั่นอยู่ที่ฐาน เกิดเองนะตั้งมั่นเองนะแล้วอยู่ที่ฐานเองโดยไม่บังคับโดยไม่ควบคุมเพราะเป็นผลจากการฝึกการบ้านของอาจารย์ที่ให้ไว้ข้อหนึ่ง สอง สามในการฝึกที่มีทำกรรมฐานขึ้นมากองหนึ่ง แล้วก็หมั่นสังเกตจิตเวลากระทบนะสังเกตรู้กายรู้ใจไปเวลากระทบ ตรงที่กระทบนี่แหละเป็นจุดสำคัญของการฝึกสติ กระทบเนี่ยมันมีที่การเห็นได้ยินได้กลิ่นรับรสสัมผัสนึกคิด ตรงที่เรากำลังเพ่งกำลังควบคุมอารมณ์อยู่เนี่ยนะคือการทำกรรมเนี่ย ตรงที่รู้ทันปุ๊บแล้วกลับมาที่ฐาน ทำบ่อยๆทำบ่อยๆจิตก็จำอารมณ์ได้ต่อไปจิตจำอารมณ์ได้จิตเลยตั้งมั่นอยู่ที่ฐานรู้อารมณ์ที่กระทบ คราวนี้จิตเนี่ยจะมีคุณภาพเป็นผู้รู้ผู้ตื่นแต่มันเป็นผลจากความเพียร มันเป็นผลจากการที่จิตจำอารมณ์ได้การที่จิตจะจำอารมณ์ได้นั้นเราต้องหมั่นพาจิตไปรู้อารมณ์บ่อยๆไม่ใช่พาจิตไปควบคุมไม่ใช่พาจิตไปบังคับ มันต้องฝึก สบายๆตามรู้ตามดู สวดมนต์นั่งกรรมฐานเดินจงกรมของเราไป คราวนี้จะสวดมนต์ก็สวดด้วยสติสมาธิปัญญาเดินจงกรมนั่งกรรมฐานก็เอาหลักนี้ไปใช้ เมื่อเราฝึกจนจิตเรามีกำลังพอที่จะตื่นเป็นผู้ดูผู้รู้แล้วเนี่ย คราวนี้เราก็ยังเพียรต่อเนื่องด้วยการสวดมนต์นั่งกรรมฐานเดินจงกรม ทำรูปแบบของเราไปให้ได้ทุกวันทุกวันเพื่อให้จิตนั้นมีคุณภาพ เมื่อจิตมีคุณภาพจิตสามารถไปอยู่ในชีวิตประจำวันได้โดยไม่จมกับอารมณ์ได้อย่างวิเศษยอดเยี่ยมเลย เพราะชีวิตของพวกเราต้องประสบกับสิ่งที่ไม่รักไม่พอใจ ต้องพลัดพราก จากของรักของพอใจ ปรารถนาสิ่งใดไม่สมปรารถนา เราต้องมีความโศกเศร้าล่ำไรลำพันธ์มีความไม่สบายกายมีความไม่สบายใจมีความคับแค้นใจ ที่สุดแล้วทุกคนไม่ว่าใครก็แล้วแต่ จะเก่งจะรวยจะเท่จะหล่อจะสวยจะขี้เหร่จะยากจน ทุกๆคนก็ตกอยู่ใต้กฎของความแก่ เจ็บ แล้วก็ต้องตาย เมื่อมีการเกิดนำมาซึ่งแก่เจ็บ ที่สุดแล้วก็ต้องตาย การตายคือการเปลี่ยนภพจากภพหนึ่งไปอีกภพหนึ่ง การตายเข้าสู่มรณาสนวิถี การตายคือการที่เราจะต้องเดินทางไปอีกภพหนึ่งไปอยู่ภพหนึ่ง แล้วอะไรเล่าเป็นตัวที่จะนำพาให้เราไปอยู่ในภพใหม่ ก็คือความคิดในจิตดวงสุดท้ายของเรานี่เอง จิตของเรานั้นขึ้นวิถีทุกขณะทุกขณะทุกขณะ เวลาที่กระทบปั๊บเนี่ยเวลาที่เห็นได้ยินได้กลิ่นรับรสสัมผัสเนี่ย นั่นคือการรับผลของกรรมเก่าที่สะสมไว้ที่ภวังคจิต อวิชชาจัดสรรกรรมลงตัว ไว้อย่างงดงาม อวิชชาจัดสรร ตาหูจมูกลิ้นกายใจให้ร่างกายของเรามีหูมีความใสในการได้ยิน สร้างตาของเราขึ้นมา มีความใสในการเห็น จมูกมีความใสในการได้กลิ่นรับรสสัมผัสนึกคิด อายตนะร่างกายของมนุษย์เนี่ยสร้างมาด้วยกรรมมีความอ่อนช้อยงดงาม เพื่อมารับผลของกรรม เสร็จแล้วก็มีการเห็นได้ยินได้กลิ่นรับรสสัมผัส เป็นการรับวิบากเก่าเห็นรูปารมณ์ที่ดี ได้กลิ่นที่ไม่ดีรับรสที่ไม่ดี ได้สัมผัสที่ดีหรือไม่ดีเป็นของเก่าที่คุณทำเอาไว้ แต่พอกระทบปุ๊บมันเกิดกระเทือนมาทางใจเกิดสุขเกิดทุกข์เกิดสัญญาเกิดสังขารเกิดกุศลและอกุศล เมื่อขันธ์ห้าเกิดขึ้นแบบนี้แล้วเนี่ยรับผลของกรรมเสร็จแล้วทำให้ใจปรุงแต่ง เป็นเหตุให้ขบวนการของทุกข์และการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏเกิดต่อ พอเวลากระทบแล้วกระเทือนเกิดความชอบไม่ชอบยินดียินร้ายเนี่ยเปิดประตูให้ตัณหา ตัณหาคือเหตุของทุกข์คือเหตุใหม่ ที่เข้าไปครอบคลุมอารมณ์ ถ้ากระทบแล้วเกิดโกรธกระทบก่อนแล้วความโกรธเลื้อยขึ้นมาแล้วเกิดยินร้ายเมื่อเราไม่ชอบตัณหาตะคุบตรงนี้ล่ะ เหตุใหม่ ตรงที่เห็นแล้วโกรธ นั่นคือกรรมเก่า พอโกรธเลื้อยขึ้นมาโกรธเป็นที่ตั้งของเวทนาเป็นที่ตั้งของตัณหาตัณหาแสวงหาตะคุบปุ๊บได้มาซึ่งอุปทานได้เราเป็นเจ้าของความโกรธเมื่ออุปทานยึดความโกรธแล้วความโกรธนั้นก็ควบคุมจิตให้ไปทำกรรม ทางกายกรรมวจีกรรม มโนกรรม เมื่อกรรมนั้นสำเร็จแล้วก็ส่งต่อในภวังคจิตเพื่อจะมีชาติชราและก็มรณะ ทำให้อวิชชานั่งบังคับบังเหียนได้กินอาหารกรอบกรอบ พาเราขับเคลื่อน แล้วก็สะสมสะสมเหนียวแน่น จนกลายเป็นนิสัยของคนชอบโกรธทำอะไรก็โกรธ โลภหลงก็เป็นนิสัยของแต่ละคนแต่ละคน ถ้าเราไม่รู้ทันใจเราซะแล้วเนี่ย เราก็จะถูกกิเลสหลอก แม้กระทั่งปฏิบัติธรรมดี สงบนิ่ง เมื่อปฏิบัติธรรมดีสงบนิ่งเวทนาคือความยินดีและยินร้ายเวทนาเกิดชอบในสภาวะนั้นทำให้เราเกิดตัณหาไปแสวงหาอารมณ์ที่ดี เมื่อตัณหาแสวงหาแล้วอุปทานยึดก็เราก็อยากได้ดีก็จะควบคุมเอาความดีนั้น ให้มันอยู่นานๆนานๆก็ทำกรรมเพื่อจะได้ไปเกิดชาติชรามรณะในภพที่ดี ถึงแม้จะไปเกิดในภพที่ดีก็ยังทุกข์เพราะไปเกิดที่ใด มันมีแก่เจ็บ แล้วก็ต้องตาย ที่ใดที่มีเกิดต้องมีโศกเศร้าร่ำไรรำพันไม่สบายกายไม่สบายใจคับแค้นใจ ต้องมีประสบกับสิ่งที่ไม่รักไม่พอใจ พลัดพรากจากสิ่งที่รักที่พอใจ ปรารถนาสิ่งใดแล้วไม่สมปรารถนา แล้ว ก็ต้องชรา มรณะสืบต่อไป คราวนี้เมื่อพลาดจากชาตินี้ซึ่งเจอศาสนาพุทธแต่ไม่ได้ปฏิบัติ หรือไม่ได้จริงจังในการปฏิบัติต่อไปจะยาวนานเลย กว่าที่พระพุทธเจ้าองค์ต่อมาจะอุบัติ หรือแม้แต่ท่านจะอุบัติเกิดขึ้น เรานั้นไปอยู่ที่ไหนภพใด จะได้เจอพระพุทธศาสนาอีกไหม จะได้เจอคำสอนนี้อีกไหม สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่หายากในสังสารวัฏ แม้เราจะแก่เจ็บ แม้เราจะยากจน ทรมานทุกข์ขนาดไหน ขณะที่คุณได้เจอศาสนาพุทธเนี่ยคุณมีโอกาสที่ดีที่สุดแล้ว โอกาสที่จะออกจากคุกของสังสารวัฏชาตินี้เราอาจจะมีตังชาติต่อไปเราอาจจะเป็นแมวเป็นหมาเป็นเปรตเป็นเทวดาชาติต่อไปก็วนขึ้นวนลง มันจะอยู่ในคุกของสังสารวัฏนี่แหละ วนอีกนานแสนนานแล้วเราจะทุกข์อย่างนี้อีกนานขนาดไหน แล้วเราจะจมกับคุกของสังสารวัฏเนี่ยอยู่อีก กี่ชาติ ชาตินี้อาจจะมีศรัทธาถ้าเอาไม่เต็มที่ไม่ได้มรรคได้ผล ทำบ้างไม่ทำบ้างไม่จริงจัง แล้วต่อไปศรัทธาจะมีหรือเปล่าชาติต่อไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน จะได้มีโอกาสอย่างนี้ไหม เมื่อเราได้เจอโอกาสนี้มีสัมมาทิฏฐิเรารู้ว่าไหนใช่ทางไม่ใช่ทาง เรายังต้องทำมาหากินก็ทำไปแต่ต้องฝึกตัวเอง พาตัวเอง เมื่อมีสัมมาทิฏฐิแล้วเนี่ยเห็นแล้วเวลามันสั้นแป๊บเดียวหมดวันแป๊บเดียวหมดวัน แป๊บเดียวเพื่อนตายแล้วญาติผู้ใหญ่เราก็ตายแล้วคนนั้นก็ตายแล้วคนนี้ก็ตายแล้ว คิวเราอีกเมื่อไหร่ หนุ่มสาวก็ตายเด็กก็ตายแก่ก็ตาย แล้วยิ่งตอนนี้โควิด สิบเก้า คนตายเยอะมาก ยิ่งอย่างอินเดียตายจนไม่มีที่เผา เอาไปฝังเอาไปโยนลงแม่น้ำ ศพเกลื่อนไปหมดเลย แล้วตายเดี๋ยวนี้ พอตายเขาก็ไม่ให้ญาติเข้าไปพบจะสั่งลากันก็ไม่ได้ พอเริ่มเป็นเขาก็กักกันแล้วตายเขาก็ปล่อยให้ตายไป ลูกเมียก็ไม่ได้ลา ชีวิต เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันมีความตายเป็นที่สุดรอบถ้าเราไม่เตรียมตัวนะ คนที่เรารู้จักตายเนี่ยเราก็ยังเฉยได้จะยอมเสียใจได้ เราอาจจะชอบเขาแต่วันหนึ่งที่เราต้องตายขึ้นมาเนี่ย เราพร้อมแล้วหรือยัง เราเห็นคนอื่นตายเนี่ยเราเห็นคนเกิดคนแก่คนเจ็บคนป่วยคนคนติดคุกอย่างเงี้ย เรารู้สึกสังเวชบ้างไหม เรารู้สึกบ้างไหมชีวิตของเราเนี่ยอยู่บน ปากเหว พอเวลากระทบเนี่ยเราอยู่ที่ปากเหวแล้วเราพร้อมจะตกไปที่โลภโกรธหลงเนี่ยมันจะพาเราลงอบายได้แล้ว เราเดินแต่ละก้าวเนี่ยขณะที่เห็นได้ยินได้กลิ่นรับรสสัมผัส แล้วเกิดการกระเทือนนึกคิดขึ้นมาเนี่ยเราอยู่ที่ปากเหวแล้ว อารมณ์ทั้งหลายจะหลอกให้เราด้วยความยินดียินร้ายจะเกิดด้วยความ หลงเข้าไปด้วยกามตัณหา ยินดีพอใจด้วยภวะตัณหาไม่ยินดีพอใจแล้วเกิดความไม่อยากได้เกิดปิภวะตัณหา ขณะที่ออกมาทางกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมมันนะ เราตกไปที่ปากเหวที่เหวเรียบร้อยแล้ว พอไป จมกับอารมณ์แล้วโกรธโลภหลงเนี่ย ควานอยู่ที่ก้นเหวเรียบร้อยแล้วเตรียมตัวที่จะไปเกิดใหม่ สังสารวัฏนี่ยาวนานนะน่ากลัว วันเวลานี่มันสั้นแต่การทำกรรมของพวกเราเนี่ย สืบเนื่องสืบเนื่องสะสมมานานแสนนาน เมื่อมาเจอพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ย ให้โอกาสตัวเอง ทำให้ดีที่สุดรักษาศีลเป็นอย่างน้อย เมื่อรักษาศีลได้แล้วมาฝึกจิตฝึกใจ ต้องแบ่งเวลาทำรูปแบบบ้างนะสวดมนต์นั่งกรรมฐานเดินจงกรม แล้วเอาการหลักเอาหลักที่การบ้านให้อาจารย์ให้ฝึกสติขึ้นมาก่อน เมื่อสติมีแล้วนะก็ฝึกจิตให้ตั้งมั่นตามรู้ตามดู ให้มีผู้รู้และสิ่งที่ถูกรู้ อาจจะมีโกรธมีโลภมีหลงมีพอใจไม่พอใจอาจจะมีหงุดหงิดและรำคาญ สังเกตเลยขณะนั้นนะเราเห็นไหมใจเนี่ยเวลาที่ใครพูดแล้วเรา ไม่ชอบเห็นไหมเวลาที่ไม่อยากฟังหรือเขาไม่เวลาเขาพูดแล้วอยากสวนตอบเนี่ย เวลาที่พูดแต่ละครั้งเนี่ยพูดด้วยวิชา หรือพูดด้วยอวิชชาพูดด้วยวิชาจะรู้ทันแล้วจะพูดในสิ่งที่สมควรพูดมีเหตุแล้วก็มีผล ถ้าพูดด้วยอวิชชาคือไม่รู้เนื้อรู้ตัวพูดไปตามอารมณ์ เราให้วิชาทำงาน หรือให้อวิชชาทำงาน การทำงานไม่ว่าจะทำให้งานให้พระพุทธศาสนาวันนี้พวกเรามาทำงานเป็นจิตอาสาให้กับศูนย์ไตรสิกขา หรือเราทำงานให้กับตัวเองเนี่ย เราทำงานประกอบด้วยวิชาหรือประกอบด้วยอวิชชา เมื่อจิตเราถูกแล้วเนี่ย จิตเราฝึกดีแล้วเนี่ยเราจะแยกรูปแยกนามได้เราจะมีจิตผู้รู้เนี่ยทุกสภาวะที่เราเดินนั่งนอนพูดคุยทำดื่มคิด จะมีผู้รู้และสิ่งที่ถูกรู้ ร่างกายก็ทำมาหากินไปได้ งานไหนที่ต้องใช้ความคิดเราก็ไปคิดก่อน เวลาว่างเราก็กลับมารู้เนื้อรู้ตัว งานบริการ งานก่อสร้างงานทำสวน งานบ้านไม่ต้องใช้ความคิดเราก็ใช้สติสมาธิปัญญาอยู่ได้ระหว่างวัน ถ้าภาวนาเป็นกายใจ จิตแยกออกจากกันอายตนะแยกออกจากกัน เราปฏิบัติได้ตลอดเวลา คนไหนที่ปฏิบัติได้ตลอดเวลาต้องรู้ละความจำเป็นของการปฏิบัติตลอดเวลานั้นต้องทำรูปแบบ ถ้าไม่ทำรูปแบบแรงไม่มีระหว่างวันถูกกิเลสลากไปกินแน่นอน เพราะฉะนั้นต้องฝึกแล้วก็ให้วินัยกับตัวเอง แล้วเราจะเห็นเลยว่าชีวิตเราเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น กระทบเหมือนกันรับผลของกรรมเหมือนกันแต่จิตจะมีความตั้งมั่นในการเห็นใจที่กระเทือน เขาพูดหยาบพูดไม่ดีกับเราเราจะเห็นใจ เขาไม่นับถือเราเราจะเห็นใจของเรา แล้วเราจะย้อนกลับมามันเหมือนกรรมของเราที่ต้องมาถูกคนแบบนี้พูดแบบนี้ มันเหมือนกรรมของเราที่เคยสะสมต้องมาเจอแบบนี้มันจะยอมรับกรรมและผลของกรรม และจะหันกลับมาดูใจที่ดิ้นเผาเผาเผาอยากจะตอบไป อยากจะ ทำกรรมต่อไปจิตจะตั้งมั่นเห็นใจที่บีบคั้นเราจะเห็นทุกข์ที่บีบคั้น สมัยก่อนเราจะว่าก็ว่าจะเถียงก็เถียงจะตบก็ตบจะทำก็ทำมาสมัยนี้เรามีคุณธรรมมากขึ้นเรารู้ทันเราหันมาดูใจของเราแล้วก็โยนิโสดูความคิดนั้นนะ เวทนาก็ไม่จับตัณหาก็ไม่จับถูกรู้ถูกดูเจตสิกสามขันธ์ก็ไม่จับกิเลสก็ไม่จับรู้มันมันจะดิ้นมันจะบีบคั้นอยู่ในใจเรามันจะให้เราทำกรรมซะให้ได้ แต่เราเป็นลูกพระพุทธเจ้าเราเราแยกแล้วก็โยดูมัน ดูมันดูมันจนกระทั่งมันเสื่อม เมื่อมันเสื่อมได้ครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยต่อไปจิตจะมีแรงมากขึ้นเสื่อมต่อไปเห็นต่อไปเห็นไตรลักษณ์ต่อไปเรื่อยๆดูซิว่าที่มันไม่ดับมันเป็นทุกขังเห็นไหมบังคับไม่ได้ก็ดูต่อพอตรงนั้นเนี่ยช็อตสำคัญเลยมันจะบีบคั้นให้ใจเราเนี่ยดีดออกมาแล้วไปจับมันแล้วก็ไปทำกรรมมันจะทำทุกอย่างเพื่อให้เรา ติดบ่วงของสังสารวัฏ เพราะมันจะอยากให้ด่าอยากให้บ่นอยากให้พูด บางคนก็บอกอ้าวถ้าไม่พูดก็ไปยอมเขาสิ ถ้าไม่ไปว่ามันก็ได้ใจสิมันก็ว่าเราต่อ เพราะเราคิดอย่างเงี้ยเราก็ต้องถูกวงของสังสารวัฏเนี่ย ประสานต่อเชื่อมต่อเชื่อมต่อแต่ถ้าเรานิ่งหันมาดูใจเจริญเมตตากับเขาไป ถ้าเราไม่รับไอ้สิ่งที่เขาให้สิ่งที่ให้มาก็กลับคืนไปสู่ผู้ฮะผู้ให้มา เราสร้างคุณธรรมของเราเพราะเป้าหมายของเราชัดเจน เพราะฉะนั้นอยู่ที่ฐานสบายๆแล้วเนี่ยก็สังเกตดูซิว่าเวลากระทบเนี่ยให้สังเกตนะจิตเราเคลื่อนไหมเวลาอาจารย์สอนเนี่ยเวลาอาจารย์พูดถูกใจเคลื่อนมาหาอาจารย์มาหา ที่หูแล้วไหลมาที่อาจารย์ไหม หรือขณะที่อาจารย์พูดเราฟังแล้วฟังอีกเบื่อขณะที่ฟังอยู่ความเบื่อเลื้อยขึ้นมาเห็นไหมตอนเบื่อตัวนี้มันเบื่อด้วยปัญญา งั้นพอฟังปุ๊บเนี่ยเออเราได้ฟินแล้วนะอย่างเงี้ย แล้วเกิดเบื่อเราหันมาเห็นความเบื่อ หูยังได้ยินเสียง ความเบื่อก็ถูกจิตรู้เพราะฉะนั้นจิตเนี่ยจะเป็นผู้รู้การกระทบที่หูเป็นผู้รู้แล้วก็แยกความเบื่อแล้วจะเห็นความปวดหรืออะไรก็แล้วแต่เกิดที่ร่างกายจิตหนึ่งจะรับรู้อารมณ์ได้หลากหลายแล้วจิตก็จะเห็นความเบื่อนั้นเลื้อยขึ้นเป็นอนิจจัง ความเบื่อตั้งๆแล้วไม่ดับนะ เป็นอันเป็นอนัตตากับทุกขังตั้งอยู่ตั้งอยู่เราก็ยังฟังอยู่แต่ฟังด้วยวิชาแต่ความเบื่อความขี้เกียจก็ยังไหวๆอยู่เราก็ยังฟังธรรมอยู่สักพักความเบื่อดับไปปุ๊บทันทีธรรมปิติเกิดขึ้น พอปิติเกิดขึ้นหูยังได้ยินเสียงเห็นปิติเลื้อยขึ้นเป็นอนิจจัง พอรู้ทันปุ๊บปิติมันดับต่อหน้าต่อตาก็เป็นอนัตตาเป็นอนิจจัง แล้วก็นั่งฟังต่อ ฟังธรรมะ เราก็เข้าใจตามหลักแต่จิตได้ปัญญาไปด้วย ได้สติสมาธิไปด้วยเขาเรียกว่าฟังประกอบด้วยปัญญา ฟังไปแยกรูปแยกนามไปฟังประกอบด้วยสมาธิ ฟังไปหลงรู้ฟุ้งรู้คิดรู้กลับมาที่ฐานฟังประกอบด้วยสติ แต่เมื่อสติสมาธิเราดีแล้วเป็นผู้รู้และตั้งมั่นแยกแล้วก็โย อันนี้เป็นหลักที่เราจะได้ปฏิบัติต่อไปเราจะนำจิตเนี้ยไปใช้ในชีวิตประจำวันของเรา สำคัญที่สุดเนี่ยเวลาที่เห็นได้ยินได้กลิ่นรับรสสัมผัสเนี่ย ขณะนั้นเป็นการรับผลของกรรมเก่า เมื่อรับผลของกรรมเก่าแล้วเหตุใหม่คือมันเลื้อยมาทางใจเนี่ย เห็นไหมกระทบแล้วเลื้อยกระเทือนขึ้นมา เห็นไหมการกระเทือนนั้นเนี่ยเกิดขึ้นตั้งอยู่บีบบังคับบังคับไม่ได้แล้วก็เสื่อมสลายไป เหมือนเวลาที่เราเจ็บแขนปวดขา มีความทุกข์กายเกิดขึ้น เราไปบีบมันทันทีแล้วเรารู้ไหมว่ามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย เรามีสติก่อนไหมว่ารู้ทันว่ามันปวดขึ้นมามีสมาธิแยกแล้วมีปัญญาเห็นไหมอนิจจังทุกขังอนัตตา บางคนพอปวดปุ๊บไปจับแล้วนวดทันทีเลยแล้วก็จะทำให้มันหาย มันปวดเหมือนกันทุกคนนะแต่คุณภาพของจิตเนี่ยไม่เหมือนกัน คนหนึ่งพอปวดขึ้นมาจิตไหลไปหาความปวดรู้ทันแล้วกลับมาพอปวดแล้วรู้ทันแล้วก็เห็นจิตที่ไหลไปแล้วก็กลับมา คนที่สมาธิดีพอปวดปุ๊บเขาเห็นความปวดอยู่ส่วนหนึ่งจิตผู้รู้เห็นความปวดก็ยังนั่งอยู่ความปวดเขายังไหวๆอยู่ เห็นเลยความปวดเลื้อยขึ้นมาแล้วก็เห็นใจที่ชอบไม่ชอบเลื้อยขึ้นมา คนไหนที่มีปัญญาหลังจากที่เห็นความปวดเลื้อยขึ้นมาแล้วเห็นความปวดเป็นอนิจจัง ความปวดตั้งอยู่แล้วไม่ดับก็เห็นอนัตตากับทุกขัง แล้วพอเห็นอยู่ตั้งอยู่ตั้งอยู่ความปวดไม่ดับ ก็เห็นความไม่ชอบเห็นความอยากขยับเห็นแล้วก็แยก แล้วก็ดูไตรลักษณ์ของความ ไม่ชอบเห็นไตรลักษณ์ของความอยาก ใจที่อยากก็ถูกรู้ถูกดูใจที่อยากขยับ เมื่อจิตดูมันแล้วเห็นไตรลักษณ์ของมันจิตก็ยังนั่งต่อแล้วก็ไม่ขยับเพราะตัวอยากให้ขยับนั้นน่ะไม่ควบคุมจิตจิตก็เลยเป็นอิสระจากความอยากขยับ สักพักหนึ่งความอยากดับเมื่อความอยากดับอุปาทานที่ไปยึดความอยากก็ไม่มีกรรมที่จะไปทำก็ไม่มีเราก็ยังนั่งต่อได้ ฝึกไปเรื่อยๆแบบนี้อินทรีย์แก่กล้าต่อไป เราจะมีเวทนาในอุเบกขาเกิดขึ้นเอง กระทบเข้ามาปวดนะแต่หันได้มองใจมันไม่ทุกข์มันไม่ดิ้นรน มันจะมีอุเบกขาเกิดขึ้นจะมีขันติเกิดขึ้น ต่อไปถ้าเราเจอวิกฤตของชีวิตเจ็บไข้ได้ป่วย เราก็จะสามารถมีสติสมาธิปัญญาอยู่ท่ามกลางเวทนาได้ท่ามกลางความทุกข์กายท่ามกลางความทุกข์ใจได้จะเห็นทุกข์ที่บีบบังคับแต่จิตจะดีแต่มาเป็นผู้ดูผู้รู้หันไปดูใจแล้วมันก็เฉยๆเป็นอุเบกขา ถ้าเราฝึกได้ต่อไปวันหนึ่งที่เราต้องนอนไปบนเตียง วันหนึ่งที่เราต้องนั่งรถพิการตลอดชีวิต วันหนึ่งที่เราเคยไปไหนมาไหนได้ช่วยเหลือตัวเองได้ เราต้องพึ่งผู้อื่น เราจะต้องเป็นคนป่วยที่โมโห อารมณ์เสีย แต่ถ้าเราฝึกของไว้เราไว้เตรียมตัวไว้วันหนึ่งที่เราเจอวิกฤตของชีวิตเนี่ย ความเพียรในการปฏิบัติเนี่ยมันจะดีดขึ้นมาอยู่ที่ฐาน ขันติคือความอดทนจะเกิดขึ้นมาให้ใจเราตั้งมั่นแล้วก็ไม่จมกับอารมณ์อดทนต่ออุปสรรคและปัญหา สัจจะก็จะทำให้เราตั้งใจในการที่จะทำเพื่อเป้าหมายในการมีชีวิตอยู่เพื่อการพ้นทุกข์ สัจจะได้แล้วอธิษฐาน ชาตินี้ต้องทำให้ได้แม้กระทั่งจะนอนอยู่บนเตียงต้องทำให้ได้เพราะเรามีเจตนาที่ดีแล้วก็ทำกรรมของเราไว้คือกรรมของการเดินมรรคของเรามาอย่างดี ฝึกไปเรื่อยจนอุเบกขาเกิดขึ้นนั้นบารมีก็จะเกิดขึ้นกับเรา วิกฤตแรงขนาดไหน ทุกข์ขนาดไหนมันก็เลยกลายเป็นไตรลักษณ์ ทุกข์ขนาดไหนวิกฤตขนาดไหนมันก็เลยกลายเป็นปัญญา ต่อไปเจอปัญหาในชีวิตมันก็เลยกลายเป็นปัญญาที่เกิดขึ้นในขณะนั้นแทนที่จะทุกข์กับมันกลับกลายเห็นไตรลักษณ์ของมันแยกออกมา ถ้าชีวิตจะเป็นทุกข์มันก็ต้องเป็นทุกข์เพราะกรรมทำมาอย่างนั้น แต่ปัจจุบันไม่จมแล้วก็ไม่จับแยกรูปแยกนาม รับผลของกรรมนะแต่จิตไม่ทุกข์หันมาดูใจแล้วเฉยๆเหตุใหม่ไม่มีเกิดขึ้น เราหนีผลของกรรมเก่าไม่ได้แต่เราสามารถฝึกจิตให้ทำเหตุใหม่ ที่ไม่ทำกรรมไปเวียนว่ายตายเกิดได้ เราต้องฉลาดรู้จากการเวียนว่ายตายเกิดแล้วก็เหตุของการเวียนว่ายตายเกิด เราจะได้ตัดวงจรของมันได้ ตัดได้เมื่อไหร่ก็คือปัจจุบันนี้แหละ มันนั่งแล้วรู้ว่านั่งเนี่ยจิตไม่ไหลไปจับร่างกายที่นั่งก็ไม่ใช่เรานั่งก็เป็นแค่ร่างกายนั่งจิตเป็นคนรู้ เมื่อไม่ใช่เรานั่งก็แสดงว่าไม่ใช่เราปฏิบัติก็คือร่างกายมันปฏิบัติจิตเป็นคนรู้ แล้วเราอยู่ที่ไหนล่ะ ไม่ต้องไปถามคำถามนี้เพราะเราไม่มีอยู่แล้ว มีแค่กายนั่ง ขณะที่กายนั่งจิตเป็นคนรู้ไม่มีคนไม่มีสัตว์มีแค่สภาวะ ที่เป็นรูปนั่งจิตเป็นคนรู้ เพราะฉะนั้นหลักต้องให้แม่นนะเมื่อหลักเราได้แล้ว เราก็หมั่นสังเกตตรงกระทบนี่แหละจิตเคลื่อนไปหาวัตถุรู้ทันไหม จิตจมรู้ทันไหมจิตเพ่งควบคุมให้ดีรู้ทันไหม ถ้าจิตไหลไปแล้วทำอะไรไม่ได้แล้วมันหลงออกจากฐานรู้ทันแล้วก็กลับมา ฝึกจนกระทั่งจิตอยู่ที่ฐานบ่อยๆแล้วจิตจะตั้งมั่นอยู่ที่ฐาน จิตจะเอาสติปัฏฐานสี่เป็นที่ตั้งในการรู้ทันอารมณ์ ต่อไปอารมณ์ก็จะถูกรู้ถูกดูแล้วต่อไปอารมณ์ก็จะแสดงไตรลักษณ์ให้เห็น ตั้งมั่นดูไตรลักษณ์ไปอย่าไปจมกับความคิดนะ อย่าไปจมกับอารมณ์นะตั้งมั่นรู้ทันความ เป็นไตรลักษณ์ของอารมณ์ไปตั้งมั่นเห็นไตรลักษณ์เห็นอนิจจังถ้ามันดับก็อนิจจังอนัตตาไม่ดับก็ทุกขังอนัตตาดูมันไปเวลาที่มันไม่ดับแล้วเนี่ยเห็นไตรลักษณ์แล้วดูซิว่าใจเราอะมีปฏิกิริยากับมันยังไงไม่ชอบแล้วนะชอบแล้วนะอยากทำอะไรดูอยากต่อแล้วโยนิโสต่อดูชอบต่อแล้วก็โยนิโสต่อจิตมันจะดิ้นเร่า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 มันจะค่อยพยายามทุกอย่างทำให้ใจเราอะ บังคับทุกอย่างทำให้จิตเรากระโดดไปจับแล้วก็ทำกรรม เพราะฉะนั้นขณะที่มันกำลังรินเล่าเล่าดูไปเลยอนิจจังทุกขังอนัตตาดูไปเลยต่อไปเราจะเห็นทุกข์เห็นโทษเห็นภัยต่อไปเราจะเบื่อหน่าย ต่อไปวัตถุกามทั้งหลายนั้นจะจืดแล้วจะเบื่อหน่ายเบื่อหน่ายต่อไปเห็นคนเสพกาม คนเห็นได้ยินได้กลิ่นรับรสสัมผัสเนี่ยเห็นคนเสพกามแม้กระทั่งเรากำลังเสพกามอยู่มันจะจืดแล้วมันจะเบื่อหน่ายแล้วมันจะหันเข้ามาหาธรรมะมากขึ้นมันจะวนกลับมาดูอริยสัจสี่มากขึ้น เพราะฉะนั้นต้องตั้งมั่นโดยสังเกตด้วยใจที่กระเทือนขึ้นมาใจที่ไหลออกไปนะเห็นไหมใจที่เคลื่อนออกจากฐานเห็นไหม ฝึกตามรู้ตามดูอาศัยความเพียร อาศัยขันติสัจจะแล้วก็เอาหลักของการปฏิบัติไป นักปฏิบัติธรรมต้องหมั่นวัดผลด้วยนะว่ากิเลสเราลดลงไหมเรายังพูดพร่ำพูดไปเรื่อยเปื่อยไหมเวลาไปอยู่รวมกันแล้วมัวแต่นั่งคุยกันอยู่ไหม เพลินไหม ศีลเป็นยังไงบ้าง รักษาง่ายขึ้นไหมอัตโนมัติง่ายไหม การพูดจา อ่อนหวานขึ้นไหม แล้ววางอารมณ์ได้ง่ายไหมบางคนปฏิบัติธรรมแต่ไม่ยอมใครเลยโกรธก็ยังจับความโกรธไว้มัดไว้นั่นไม่วาง ไม่รู้จักขอขมา นักปฏิบัติธรรมต้องรู้จักวาง อิสระอยู่ที่จิตเรานะ งั้นเราต้องเข้มแข็งเดินต่อให้จบทำหน้าที่ของเราไปแล้วก็หมั่นตามรู้ตามดู ฝึกฝนให้จิตเราเข้มแข็งขึ้น